สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับสาระอีกเนาะใครที่เขาเบิ่งคลิปสาระก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้สาระในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาระเฮ็ดคลิปในต่อไปนะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้สาระก็สิมาอัดคลิป คำให้คำตอบอ่า เอฟ ซี ทุกๆคนที่เขามาทักทายสาวหล้าเนาะที่เขามาถามสาวหล้าว่าซึ่งเป็น เอฟ ซี จากพี่น้องภาคไทยนั่นเองทุกคนเขามาถามสาวหล้าว่า อ่าสาระขออนุญาตเว้าภาษาลาวเนาะเพราะว่าสาระเว้าภาษาไทยบ่เป็นทุกคน <laughs> จึงมี เอฟ ซี ทักทายมาถามสาระว่า น้องหล้ามีอายุเท่าใด แล้วก็ น้องหล้าอยู่บ้านเมืองแขวงใดนะทุกคนแล้วก็ น้องหล้าน้องหล้าอยู่ภาคใดของสปป.ลาวทุกคน ซึ่งในคลิปนี้สาระก็สิมาตอบคำถามของ เอ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เขามาถามสาระเนาะในคลิปนี้มีคำตอบ และก็สิ่งสำคัญมี เอฟ ซี คนหนึ่งถามว่า สาระมีสามีหรือยัง <laughs> และในคลิปนี้ก็สาระก็สิมาตอบคำถามทุกๆคนที่เขามาคอมเมนต์เขามาถามสาระเบิดทุกคนเนาะทุกคนเนาะ เอฟ ซี คนใดที่เขาทักทายสาระสาระก็สิตอบเบิดสำหรับคลิปนี้นะทุกคนเนาะ ซึ่งในตอนนี้สาระก็อยู่หัวหน้าทุกคนเพราะว่าสาระเป็นคนมักบรรยากาศที่มีทุ่งไร่ทุ่งนามีป่าเขาป่าน้ำทุกคน แล้วก็สาระก็สิขออนุญาตแนะนำตัวนะทุกคนเนาะ สบายดีเนาะทุกคนสาระเองก็ชื่อ ชื่อหลาเนาะทุกคนเนาะสาระเองก็ว่า ชื่อหลาอายุ อายุของสาระก็ยี่สิบสามปีพอดีทุกคน ซึ่งสาระ อาศัยอยู่ บ้านนาแก้ว เมืองสนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักทุกคน ซึ่งอ่าบ้านเกิดเมืองนอนก็ อยู่ บ้านเจริญไชเมืองซานไซแขวงอัตตปือนะทุกคนเนาะ และก็สาระก็ เป็นสาวภาคใต้นะทุกคนเนาะซึ่งอยู่ในที่ ภาคใต้ของสปป.ลาวนั่นเองทุกคน และก็สิให้คำตอบคำสุดท้ายเนาะ ที่ เอฟ ซี ถามมาว่าสาระมีสามีหรือยังและก็สาระสิมาให้คำตอบอยู่คลิปนี้ทุกคนเนาะ ว่าสาระมีสามีแล้วจ้าซึ่งว่าสาระก็ได้สร้างครอบครัวมาอ่าสามปีนะทุกคนเนาะ ได้สร้างครอบครัวมาเป็นเวลาสามปีแล้วทุกคน แล้วก็สาระก็ สิมาแนะนำว่า สาระเองก็เป็นคนคนลาวเนาะคนเนาะแต่ว่า บ่แม่นลาวสดว่าซั่น <laughs> เพราะว่าอยู่สปปลาวมันมีหลากหลายชนเผ่านะทุกคนเนาะ มันมีหลากหลายชนเผ่าซึ่งสาวหล้าเองก็เป็นคนชนเผ่าอาลักทุกคนเนาะ บ่ได้แม่นลาวลุ่มเนาะทุกคน เป็นลาวเทิง เป็นชนชาติลาวเทิงแล้วก็เป็นคนเผ่าอาลักที่มีภาษาปากเว้าแตกต่างจากภาษาที่เราเว้าตอนนี้ทุกคนเนาะ เพราะว่าภาษาของสาวหล้าเองก็เป็นภาษาเผ่าเนาะทุกคนเนาะที่ปากเว้าอ่ากับอ่าคนกับบ้านเองแล้วก็กับพี่น้องอ้ายเอื้อยน้องอยู่กับครอบครัวนะหรือว่าคนกับบ้านทุกคนเนาะ แต่ว่าสาวหล้าจะเว้าภาษาลาวกับอ่าคนทั่วๆไปซึ่งว่าอยู่ในโรงเรียนบ่อยู่ที่สาธารณะอิหยังหั้นนะทุกคนสาวหล้าจะเว้าภาษาลาวจะบ่เว้าภาษาตนเองเนาะ ภาษาตนเองจะใช้กับครอบครัวหรือคนบ้านตัวเองนะทุกคนเนาะ <laughs> ซึ่งอาชีพของสาวหล้าก็บ่ได้เฮ็ดหยังทุกคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาทุกคนเนาะ ซึ่งตอนที่สาวหล้าอยู่นำพ่อนำแม่สาวหล้าเฮ็ดไร่ทุกคน ตั้งแต่อาชีพดั้งเดิมของพ่อของแม่นะทุกคน ตั้งแต่ปู่ย่าตายายสาวหล้าเฮ็ดไร่บ่ได้เฮ็ดนาทุกคนเนาะซักข้าวไร่ทุกคนบ่ได้เฮ็ดนาเนาะ ซึ่งว่าปัจจุบันนี้สาวหล้าก็มาเปลี่ยนอาชีพจากเฮ็ดไร่มาเฮ็ดนาทุกคนเอ่ยสาวหล้าก็สิพาทุกคน มาชมไร่ชมนาคือเก่าอย่าฟ้าวเบื่อทุกคนเอ่ยเพราะว่าช่วงนี้ก็สาวหล้ากำลังเห่อข้าวเห่อน้ำทุกคนเนาะเพราะว่าข้าวน้ำตอนนี้กำลังเขียวงามดีทุกคนสาวหล้ามักเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำหั้นนะทุกคนเพราะว่าสาวหล้าเป็นคนมักแบบอากาศเย็นอาจากที่ว่าแบบมีกกเขากกน้ำสาวหล้ามักจะเลาะเบิ่งนะทุกคนเนาะมักจะเบิ่งธรรมชาติอิหยังประมาณนี้หั้นนะ ซึ่งสาวหล้าเองก็มักเป็นคนแบบคันว่าเว้าในการท่องเที่ยวสาวหล้ามักการท่องเที่ยวทุกคน มักไปเบิ่งธรรมชาติอิหยังหั้นนะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้สาวหล้าสิพาทุกคน มาจอบทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า <laughs> มาจอบอยู่ปลายนาทุกคนเนาะมาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำคือเก่านั่นเองทุกคน เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งนำกันเลยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ข้าวของสาวหล้าก็เขียวเขียวกำลังงามเลยทุกคนสาวหล้าก็กำลังเห่อข้าวเห่อน้ำทุกคนเอ้ยซ้ำมาเห่อลูกเห่อเต้า <laughs> แต่ก็ข้าวอันนี้ยังทันถอกเนาะข้าวเนาะยังทันมานซั่นนะเดือนหน้าอาจจะมานทุกคน เดือนหน้าข้าวของสาวหล้าก็สิมานเดือนต่อไปก็สิถอกเดือนต่อไปก็สิได้เก็บเกี่ยวแล้วทุกคนเนาะซึ่งสาวหล้ามีความสุขหลายหลายที่ได้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาซึ่งสาวหล้าก็มักใส่เบ็ดปูเบ็ดปลาเบ็ดกบปีเขียดทุกคนเอ้ยเพราะว่ายามนี้ก็มันเป็นยามที่เรานอนไร่นอนนาทุกคนเนาะซึ่งเราก็สิทำมาหากินจากธรรมชาติจากป่าเขาป่าน้ำทุกคนเดี๋ยวเราสิพาทุกคนเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาก่อนเมือทุกคนเนาะ ช่วงนี้อากาศแดดร้ายทุกคนสละว่าสิไปไซเบ็ดตอนแรกเนี่ยทุกคนเนาะพละว่ามันสิถือปูถือปลาถือกบอีหยังค่ะทุกคน โอ้บรรยากาศดีแท้ๆอากาศเย็นๆทุกคนตอนนี้ลมกำลังมาเลย <laughs> ลมเย็นๆสดชื่นแท้ๆบรรยากาศมันมันสิอยู่ไสดีเด้อมันสิอันนั้นมันสิเท่ากับที่เฮาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาทุกคนเนาะอยู่ที่ปลายไร่ปลายนาบรรยากาศก็เย็นสดชื่นสบายดีทุกคนเอ้ยนี่เนาะทุกคน บรรยากาศที่อันว่าสดแท้ๆบรรยากาศสดแห้ง <laughs> บรรยากาศอยู่ปลายนาถือว่าสดแห้งว่าซั่น